เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปหนึ่งค่ะเป็นนาทีระทึกเกิดขึ้นที่จังหวัดน่านหลังจากมีชายคนหนึ่งติดโป๊ะลอยแม่น้ำแล้วโป๊ะไปเกี่ยวเข้ากับสายไฟเกิดไฟช็อตค่ะชายคนนี้เขารอดมาได้อย่างไรไปชมภาพกันค่ะ
โอ้ยหลงไปไหนแล้วหลงอ่ะ เร็วแล้ว
ที่ไหลเชี่ยวกราดมากค่ะคุณผู้ชมคะน้ำเนี่ยไหลเชี่ยวกราดมากเลยนะคะแล้วก็เป็นภาพที่เราได้เห็นกันเนี่ยเป็นคลิปโพสต์ใน
อืม
Facebook ชื่อว่าทาโร่ทาโร่แล้วก็จะเห็นนะคะว่าน้ำในแม่น้ำน่านณขนาดนั้นไหลเชี่ยวกราดมากจริงๆคือสถานที่เกิดเหตุตรงนี้เกิดขึ้นที่ด้านหลังว่าการอำเภอท่าวังผาแล้วสายไฟตรงนี้เป็นสายไฟฟ้าแรงสูงอยู่ด้วยนะคะ เจ้าของโพสต์พยายามตะโกนบอกว่าข้างหน้ามีสายไฟแต่ก็ไม่เป็นผลค่ะเพราะว่าอย่างที่เราเห็นกระแสน้ำไหลเชี่ยวจริงๆชายคนดังกล่าวไม่รู้ว่าจะหนีไปทางไหนจนโป๊ะเนี่ยไหลไปเกี่ยวติดกับสายไฟแล้วก็เกิดอาการช็อตแบบนี้ไฟช็อตค่ะคุณผู้ชมทำให้โป๊ะพลิกคว่ำแต่ชายรายดังกล่าวก็ว่ายน้ำลงไปได้นะคะที่สุดเขาก็พยายามเอาชีวิตรอดด้วยการพยายามตะเกียกตะกายขึ้นมาเกาะบนโป๊ะที่กำลังจะจมน้ำแบบนี้ค่ะ
อืม
คือต้องบอกว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้สร้างความตกใจให้กับที่ผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมนี่คือภาพของชายที่เขาติดอยู่บนโป๊ะ
ครับ
แล้วจังหวะเนี้ยคนที่เขาอยู่ข้างบนสะพานเขาพยายามตะโกนแล้วแต่เข้าใจว่าสถานการณ์ตอนนั้นนะคือไม่รู้ว่าจะหลบไปตรงไหนอ่ะ
จะหนียังไงหนีไม่ได้ใช่ไหม
โอ้ไม่รู้ว่าจะหลบไปตรงไหนนะคะคนที่เขาอยู่ตรงนั้นก็ตกอกตกใจค่ะคุณผู้ชมเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ล่าสุดก็มีรายงานเข้ามานะคะบอกว่าชายคนดังกล่าวนั้นปลอดภัยดีได้ไหลตามน้ำไปกับโป๊ะที่คว่ำแล้วก็ไปติดอยู่บริเวณบ้านวังเตาห่างจากจุดที่เกิดเหตุประมาณ5 กิโลเมตรซึ่งตรงนั้นมีชาวบ้านเขารอช่วยไว้ด้วยนะคะ ทีมข่าวก็ไปสอบถามผู้โพสต์ค่ะเล่าให้ฟังว่า ได้มาดูระดับน้ำบริเวณสะพานแล้วก็ถ่ายคลิปไว้ พอดีไปเห็นว่ามีโป๊ะลอยตามน้ำมาก็เลยถ่ายเก็บไว้ตามเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะจากนั้นก็โพสต์ลงโซเชียลเพราะว่าอยากให้คนที่อยู่ถัดไปจากพื้นที่ตรงนี้เห็นเหตุการณ์แล้วรอช่วยเหลือผู้ชายที่ติดอยู่บนโป๊ะค่ะที่สุดแล้วก็รอดนะคะ
ครับ โอ้เป็นนาทีชีวิตเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
ตอนลงไปนี่ก็โหกลัวเหมือนกันว่าไฟจะดูดไฟจะช็อตหรือเปล่าเพราะว่าจังหวะที่โป๊ะล่วงลงไปในน้ำเนี่ยเราก็เห็นอยู่ในคลิปเนาะมันมีการ
ค่ะ
spark มีประกายไฟเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ
ใช่ เสียงดังด้วยนะตอนนั้นอ่ะ
แต่ปลอดภัยเนาะ
ปลอดภัยค่ะปลอดภัยค่ะ
โชคดีจริงๆฮะ
ค่ะ